ครับสวัสดีครับผมแซมนะครับผมจากรถหมดสัญญาเช่า RDD Car Center นะครับผม แซมขออนุญาตมาแนะนำรถสวยๆ อีกสัก 2 คันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม จะเป็นรถเดียวกันปีเดียวกัน 2 คันนะครับผมเป็น รีโว่หน้าหล่อปี 2021 นะครับตัวเตี้ย เกียร์ออโต้นะครับ4ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้เป็นแบบมีหลังคาแครี่บอยนะครับเลขไมล์สำหรับเจ้าคันนี้อยู่ที่ 60,000 นะครับอีกคันหนึ่งไมล์อยู่ 80,000 แต่เราขายราคาเท่ากันนะครับผม สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมเกียร์ออโต้ 150 แรงม้านะครับเลขไมล์คันนี้ 60,000 นะครับกทคันนี้ นะครับนี่ 7396 ตัวหน้าหล่อนะครับผมนี่เป็นรีโว่หน้าหล่อแล้วนะครับ มาดูชัดๆนะครับตัวนี้หน้าหล่อ ก็เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานก็ตามนี้นะครับสีที่เห็นนี่ไม่ใช่เป็นสี ที่เขา สาดสีหรือว่าทำสีนะครับเป็นแค่สติกเกอร์นะครับลอกออกก็คือจะเป็นสีขาวนะครับนี่ครับเป็นรอยสติกเกอร์อยู่ แกะออกได้เนี่ยครับ แกะออกได้สติกเกอร์เนี่ยครับ ตามตะคงตะเข็บเนี่ยแกะออกเราแกะให้นะครับ แกะให้แล้วก็จะแก้ไขเล่มให้ด้วยเป็นสีขาวนะครับผมตอนนี้มันลงเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินหลากสีเดี๋ยวแซมแก้ไขให้นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆสวยงามนะครับผมสวยงามเลย นะครับนะตัวนี้ แผ่นเพจก็สวยงามอยู่นะครับผมเหมือนเดิมครับแก้มเกิ้มก็ยังสวยงามนะครับสีจริงๆจะเป็นสีขาว นะครับ เราจัดการแก้ไขให้นะไม่ต้องห่วงนะครับคานเคินนี่ครับตัว L คมๆเลย นะครับเนี่ยรูกลมๆคมๆนะ สติกเกอร์หม้อน้ำก็ยังอยู่สวยงามนะครับนี่รูกลมๆคมๆตัว R นะครับผม ในส่วนของตัวปั๊มโตโยต้าก็ยังมีอยู่นะดูห้องเครื่อง เครื่องยนต์สวยงามนะครับตัวนี้ น็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งก็สวยนะ นี่แก้มดูแก้มหน้าสวยครับ นี่ หน้าไม่โดนนะครับสำหรับคันนี้สวยงามนะครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงครับ นะนี่ครับเป็นสติกเกอร์เราจัดการ ลอกให้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นล้อแม็ก นี่ตัวนี้เลยของดันลอปนะครับผม ยางสัปดาห์ที่ 23 ปี 2023 นะครับผมตัวนี้ กระจกมองข้างสีดำมือเปิดสีดำนะครับเป็นเกียร์ออโต้4ประตูตัวเตี้ย นะดูสำเนาเล่มกันหน่อยนี่ครับที่แซมบอก เป็นปี 2021 นะครับผมนี่สีเนี่ยลงฟ้าน้ำเงินหลายสีแต่ว่าเดี๋ยวแซมจะแก้ไขเป็นสีขาวให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้ ด้วยนะครับหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับ คอนโซลเป็นสีดำแอร์แบ็กคู่นะครับผม เบาะเบอะยังสวยงามอยู่เห็นไหมครับ รอยยับเล็กน้อยเท่านั้นเอง ด้านท้ายก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวแซมฟอกให้นะตากแดดให้ด้วย รับรองว่าไม่มีกลิ่นอับไม่ชื้นแน่นอนนะครับผม เราฟอกให้สวยงามแน่นอนนะครับผม มาดูชัดทรงชัดซีกันหน่อยนะครับ ไม่เลอะสนิมไม่เป็นสนิมนะครับผมสวยงาม นะครับ นี่ครับด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นแบบ เสมอเก๋งแคลิบอยเสมอเก๋งนะครับตรงนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยเช่นกัน นะครับผมตรงนี้ ลองมุดดูช่วงล่างกันหน่อยสิ สวยอยู่นะครับแหนบเนิบสวยอยู่ล้อไหลครบๆนะครับผม มาเปิดภายในมีไฟให้ครบเลยเนี่ยครับ มีไฟ LED ภายในนะครับเป็นสีดำ นะโอ้ สมบูรณ์นะครับคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับผม นะ ดูด้านทงด้านท้ายกันหน่อยมา เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับอยู่ครบๆเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับเกียร์ออโต้ปี 2021 หรือว่า 2021 นะครับผมราคา 539,000 บาทนะครับ ราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะครับผม จอดอยู่ที่โกดังบางพลีสมุทรปราการนะครับ เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีตรงสี่แยกคลองขุด นี่ครับเลขไมล์ 86,113 นะครับคันนี้เลขไมล์ 81,000 นะครับโทษทีครับอีกคันหนึ่งเลขไมล์ 60,000 เดี๋ยวแซมพาไปดู นะครับสวยงามครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งที่แซมบอก นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 นะครับ นะครับเห็นไกลๆแล้วนะครับ รถเดียวกันปีเดียวกันรุ่นเดียวกันแตกต่างแค่เพียงเลขไมล์นะครับแต่เราขายราคาเท่ากันเนี่ยครับคันนี้ เลขไมล์ 60,000 นะคันนี้เลขไมล์ 60,000 สวยเหมือนกันครับมาลองดูก่อน นี่นะครับ เลขไมล์ 60,000 นะคันนี้ เหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันเนี่ยครับดูสำเนาเล่มปี 2021 ลงเล่มครับเรียบร้อยครับนั่ง2ตอนท้ายแบบมีโครงหลังคาแบบปิดนะครับผม มา ช่วงล่างสวยเหมือนกันนะ สวยๆเลยนะครับ ด้านท้าย นะครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับเน้นย้ำอีกรอบสีฟ้าๆนี่เป็นสติกเกอร์นะครับเราลอกออกให้นะครับรับรองสวยแน่นอนเป็นสีขาวนะครับแก้เล่มให้ด้วย นะ ดู สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ 60,868 นะครับ 60,868 โอ้คันนี้ภายในสะอาดสวยกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับสวยเบาะเบอะตรงปีกเนี่ยยังไม่ล้มเลย สะอาดมากครับภายในคันนี้นะครับผม แต่เห็นสะอาดอย่างนี้แซมก็จะฟอกให้เหมือนกันนะครับผมตากแดดเหมือนกันนะครับผม จัดการให้รับรองเลยว่าสะอาดแน่นอนนะครับต้องใช้คำว่าน้องๆป้ายแดง นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำ2คันนี้นะครับ4ประตูตัวเตี้ย เกียร์ออโต้นะครับปี 2021 นะครับเครื่องยนต์ 2.4 ราคา 539,000 บาทนะครับผม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกนิดนึงท้ายๆคลิปแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับดำเนินการนี่ ที่แซมบอกเนี่ยครับ ตรงการล้างสปาให้แม้กระทั่งล้ออะไหล่เห็นไหมครับ เราก็ล้างให้ทั้งหมดนี่อันนี้ก็คือเป็นอีกคันหนึ่งที่เตรียมส่งมอบ นะครับนี่ดู ถอดล้อลงอะไหล่มาให้เลยนะครับ สวยงามนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ โอเค ก็ใครสนใจก็ลองโทรหาแซมได้เลยนะครับ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผมเบอร์เดียวเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะครับซื้อกับแซมไม่มีเก็บแวตแถมฟรีค่าโอนให้ด้วยอีกนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ